แต่อีกด้านหนึ่งกลับอาจจะกำลังเป็นโอกาสให้กับสองประเทศสำคัญก็คือจีนและรัสเซียด้วยช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์เข้ามาวิเคราะห์สถานการณ์ค่ะ กลายเป็นว่ากำลังจะเป็นการหยิบชิ้นปลามันโดยเฉพาะในค่ายจีนและรัสเซียหรือเปล่าคะคุณพงศทัศน์คะ
อาจจะมีอีกหนึ่งประเทศก็คือเรื่องอิหร่านด้วยนะครับ แต่ว่าน่าสนใจเรื่องของจีน คุณณฐาจะเห็นภาพความพยายามในการกระชับความสัมพันธ์ตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ยิ่งมีความเคลื่อนไหวที่มันรวดเร็วแบบนี้ของกลุ่มตอลิบาน ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจีนจะขยับตัวอย่างไรต่อไปนะครับ คุณผู้ชมครับ แม้ว่าการท่าทีการสนับสนุนกลุ่มตอลิบานของบางประเทศในกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้ส่งออกมาอย่างตรงไปตรงมา แต่ถ้าเราอ่านระหว่างบรรทัดจากผู้นำหรือว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงก็จะเห็นความคิดเห็นเห็นทัศนะของเขาต่อกลุ่มตอลิบานได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับคืนวันนี้ผมรวบรวมเอาปฏิกิริยาของบุคคลสำคัญ สาม คนจาก สาม ประเทศมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน เริ่มกันที่อิหร่านก่อนนะครับ ประธานาธิบดีเอบราฮิม ราอีซีของอิหร่านเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าความล้มเหลวความพ่ายแพ้ของสหรัฐในอัฟกานิสถานจะนำไปสู่การฟื้นฟูสันติภาพและความมั่นคงอย่างยั่งยืนแล้วก็เรียกร้องให้ทุกกลุ่มในอัฟกานิสถานบรรลุข้อตกลงแห่งชาติในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน พูดถึงสหรัฐกับอิหร่านเราทราบกันดีว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดนะครับ สหรัฐเองก็มักจะกล่าวหาอิหร่านว่าลักลอบให้ความช่วยเหลือแก่กลุ่มตอลิบานเพื่อต่อต้านกองกำลังอเมริกัน แต่อิหร่านก็ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้มาโดยตลอดเช่นเดียวกัน อีกประเทศหนึ่งก็คือที่รัสเซียครับซาเมียคาบูลอฟนะครับเป็นผู้แทนด้านกิจการอัฟกานิสถานของรัฐบาลรัสเซียเขาบอกว่ารัสเซียเนี่ยจะให้การยอมรับหรือไม่ให้การยอมรับรัฐบาลตอลิบานขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการและการปฏิบัติตัวของกลุ่มตอลิบานโดยตรงเลยนะครับ ดูแบบนี้แล้วไม่น่าจะส่งสัญญาณอะไร แต่ตัวของคาบูลอฟก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อรัสเซียด้วยนะครับว่าเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำอัฟกานิสถานจะไปพบกับผู้ประสานงานของกลุ่มตอลิบันในวันนี้เพื่อหารือเกี่ยวกับความปลอดภัยของคณะเจ้าหน้าที่การทูตรวมไปถึงอาคารสำนักงานของสถานทูตรัสเซียในอัฟกานิสถานด้วยสองประเทศแรกอิหร่านกับรัสเซียเนี่ยประโยชน์ที่จะได้ตรงๆก็คืออิทธิพลของสหรัฐที่ลดน้อยถอยลงไป แต่ประเทศหนึ่งที่ได้ประโยชน์เต็มๆทั้งเรื่องความมั่นคงเรื่องเศรษฐกิจการค้าหนีไม่พ้นจีนนะครับเมื่อวานนี้ทางการจีนระบุว่าสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำกรุงคาบูจะยังเปิดทำการตามปกติต่อไปแม้ว่าจะเกิดความโกลาหลวุ่นวายขึ้นภายในเมืองหลวงของอัฟกานิสถานหลังจากที่รัฐบาลถูกโค่นอำนาจ ยิ่งเรามาจับสัญญาณจากหัวชุนอิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนไม่ได้ตอบคำถามชัดๆว่าจะให้การยอมรับกลุ่มตอลิบานในฐานะรัฐบาลใหม่หรือไม่นะครับเพียงแต่พูดเป็นในว่าจีนเคารพการตัดสินใจเคารพตัวเลือกของชาวอัฟกัน สิ่งที่น่าสนใจเธอบอกว่าการให้คำมั่นของกลุ่มตอลิบันว่าจะจัดตั้งรัฐบาลให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมการให้คำมั่นว่าจะคุ้มกันความปลอดภัยให้ชาวอัฟกันให้นักการทูตต่างชาติน่าจะช่วยให้การเปลี่ยนผ่านอำนาจเป็นไปอย่างราบรื่นพูดถึงจีนนี่เป็นประเทศแรกที่แสดงความพร้อมที่จะยื่นมือกระชับความสัมพันธ์กับกลุ่มตอลิบานตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับจนเกิดภาพประวัติศาสตร์ภาพนี้ขึ้นมาบุคคลในภาพสองคนด้านซ้ายมือของคุณผู้ชมก็คือมุลลาอับดุลกานีบาราดานะครับเป็นผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มตอลิบานด้านขวามือคือหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนนี่เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่พูดถึงกันทั่วโลกทั้งสองคนไปพบกันที่นครเทียนจินของจีนเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทั้งคู่หารือกันเรื่องอะไรบ้างผมสรุปมาให้แบบนี้นะครับผู้แทนของกลุ่มตอลิบานเนี่ย ให้คำมั่นว่าจะไม่ยอมให้อัฟกานิสถานถูกใช้เป็นที่พักพิงของกลุ่มติดอาวุธแลกเปลี่ยนกับการที่จีนสนับสนุนทางเศรษฐกิจการลงทุนแก่กลุ่มตอลิบานเพื่อฟื้นฟูอัฟกานิสถานครับคำถามก็คืออัฟกานิสถานมีความสำคัญอย่างไรต่อจีนความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์อันนี้เป็นหลักเลยนะครับมันสะท้อนให้เห็นได้จากแผนที่นี้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะเห็นว่าพรมแดนกั้นระหว่างจีนกับอัฟกานิสถานเนี่ยสั้นมากนะครับมีระยะทางเพียงเจ็ดสิบกว่ากิโลเมตรเท่านั้นแต่นี่เป็นจุดสำคัญครับเพราะว่าอัฟกานิสถานอาจจะกลายเป็นสถานที่พักพิงของสมาชิกกลุ่มแบ่งแยกดินแดนอุยเกอร์ที่ไม่พอใจรัฐบาลจีนได้นะครับและนักรบกลุ่มนี้ก็อาจจะใช้ประโยชน์ของสภาพที่ตั้งเนี่ยแหละครับเข้ามาก่อเหตุโจมตีในเขตการปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์บั่นทอนเสถียรภาพของจีนมากขึ้นอีกเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการประสานความร่วมมือของทั้งจีนและกลุ่มตอลิบานเป็นผลประโยชน์ที่ได้ร่วมกันสิ่งที่กลุ่มตอลิบานจะได้รับอย่างแรกเลยก็คือการพึ่งพิงขาใหญ่ของโลกบนเวทีการเมืองระหว่างประเทศนะครับส่วนจีนเนี่ยได้สองต่อได้ทั้งคนที่คอยดูหลังบ้านได้ทั้งเศรษฐกิจที่เติบโตจากเส้นทางการค้าที่บุกเบิกใหม่ด้วยครับนักวิชาการด้านโลกมุสลิมอาจารย์มาโนชอารีประเมินนะครับว่าจีนและรัสเซียน่าจะมีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้ตอลิบานได้รับการยอมรับมากขึ้นบนเวทีโลกครับ
แล้วจีนเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นประเทศหลักนะครับพร้อมกับรัสเซียในการที่จะผลักดัน ตาลิบันให้ได้รับการยอมรับในเวทีสหประชาชาติหลังจากนี้ต่อไปจีนเองเนี่ยเขาก็มีนโยบาย นะครับที่ไม่ต้องการที่จะเข้ามาแทรกแซง อัฟกานิสถานอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เป็นเป็นเป็นพื้นที่ที่ละเอียดอ่อน นะฮะ จีนเองก็กลัวว่าตัวเองจะได้รับผลกระทบนะครับถ้าสมมุติว่ามันมันมันมีความขัดแย้งกับอัฟกานิสถาน
มาถึงคำถามสำคัญนะครับคุณผู้ชมก็คือการแผ่ขยายอิทธิพลของสามประเทศนี้ที่ผมเพิ่งพูดไปเนี่ยจะยิ่งทำให้อัฟกานิสถานใต้เงาของกลุ่มตอลิบันมีปัญหาเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนมากขึ้นหรือไม่นะครับคุณณัฐาเพราะว่าแต่ละประเทศเองก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วสถานการณ์เรื่องนี้ในแต่ละประเทศก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ
ค่ะแต่ว่าสำหรับข้อกล่าวหาต่อกลุ่มตอลิบานเองก็คงจะพยายามเช่นเดียวกันนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ดูแล้ว กลุ่มตอลิบานเนี่ยเข้าไปคุกคามคนอัฟกันมากเกินไปนะคะคุณพงศทัศน์
เป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูต่อไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ